ความรู้คืออะไร
ความรู้ ความรู้ คืออะไรวะ คืออะไรวะ
หน้าโง่ๆของมึงเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
หน้าอะไรวะ
ฮะ
ก็คือที่มึงเรียนอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะความรู้คืออะไรมึงกว้างๆเลยเลยฮะ
เอาต่อยเอาความรู้คืออะไร
นักเลงเหรอนั่น ความรู้
จำกัดความความรู้คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูถามทุกอย่างความรู้คืออะไร ความรู้คืออะไร
นึกไม่ออกเว้ยสัส
ความรู้คืออะไร
ย่างเข้า15กลายเป็นเด็กมีปัญหาไม่รู้ตั้งสีตั้งสาที่แม่งหัวชนฝาไม่คิดงอโลกกูไม่สนใจเพื่อนฝูงกูเท่านั้นที่ไม่หันหลังจากไปกูจะทำตามใจเพราะเวลาไม่คอยใครเกิดแก่เจ็บตายชีวิตแม่งก็ทั่วไปคนมันวัยรุ่นวัยเรียนวัยนักเลงกูไม่คิดจะเรียนกูแม่งใจนักเลงใช้ชีวิตกวนตีนแบบข้าและคิดเองฝันบ้าเป็นเทวดาสุดท้ายก็นักเลง ปลูกความคิดจากคำเพื่อนสู่เพื่อนปลูกจินตนาการจากตัวละครฝันเฟื่องจับต้องโลกอันโก้เก๋จากภูมิปัญญาของพี่ป้านาอาที่ยัดสมองมาจนถึงตอน15นี่ยังไงล่ะตัวข้าเด็กดีหรือเด็กบ้าวิวลาซ่า ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกู
ตอนอายุ 12 รู้จักเพลงโจอี้บอย ตอนอายุ 13 หัดดูดบุหรี่เพราะว่าเฮอร์มอย อายุ 14 มองเห็นดอกฝิ่นที่เก็บมาจากดอย พออายุ 15 รู้จักไฟลอยและกระดาษฟลอยคบหาเพื่อนฝูงที่เป็นนักเลงอยู่ในตลาดพลอย ไม่ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ว่าอย่าประมาทบ่อย ท่านบอกว่าวัยระเริงไม่ใช่ทางตรงมาปากซอย คือทางลาดยางมาตอยที่มีคนคอยฟันคอมึงขาดลอย คือกระดาษลอยกระจัดกระจายแค่สายลมเพียงวูบโยน คือน้ำมันดิบที่พร้อมติดไฟแล้วลุกโชน การทำผิดของวัยระเริงเหมือนสิวที่ปูดโปนไม่เป็นเพราะสกปรกจริงๆ มันก็เป็นไปเพราะฮอร์โมนเด็กคงไม่เป็นโจรถ้าไม่เพราะหิวหรืออยากยาจึงร้องตะโกนว่าใครผิดให้ถอดหน้ากากมาสังคมยังมีตัวโลนคอยดูดเลือดกระดากตา เมื่อพบถึงไมโครโฟนแต่คุณใช้มือถือสากมา
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งอะไรกูไม่สนใจชีวิตกู
เบื่อคำมึงพร่ำเพ้อพรรณนา ก็แค่ไม่กี่ปีที่กูต้องทนทุกเวทนา แค่กูไม่อยากเป็นเทวดาโลกสวยคุยอะไรที่มึงนิมิตขึ้นมา อายุไปเกี่ยวเฮียอะไรกับปัญญา อีกสักพักก็คิดได้แค่ยังไม่ถึงเวลา วันที่คิดได้ไม่มีทางที่กูจะคิดว่าเด็กจะเยอะกันแค่ตอน 14 กุมภาตามึงอยู่ในไร่ไกลจากหูที่อยู่ในนา ไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนแต่ถ้าวันเสาร์กูอยู่ในอาเอกมัยทองหล่อหรือรัชดา สมองไปพัฒนาอีกทีตอนถึงพัทยาโน่นสัพเพสัตตา มึงสวดให้ญาติมึงไม่ต้องให้มาถึงกู วันไหนมึงพลาดมาแล้วกูจะยืนดู ซึ่งกูไม่พูดอะไรเพราะว่าไม่ใช่ชีวิตกู
ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้า
นั่นแหละชีวิตที่อยู่ในวัยละเลิงให้แมงเม่าบินเข้ากองเพลิงสักผ้าให้เด็กมัน
ชีวิตกู ไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want
เจ็บเองสักผ้าประสบการณ์คือสิ่งเดียวที่เด็กเองต้องสร้าง
let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกู
คนเรามันต้องเป็นไฟก่อนโตเด็กผู้หญิงอยากขายเด็กผู้ชายก็อยากโชว์วัยละเลงมัน
ไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want
ไม่ใช่วัยละลาย แค่ภาวนาในใจให้มันไม่ตายก่อนโต
let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู ชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกูไหนไอ้พวกมึงถ้าอยากจะลองดูอ่ะ Everything you want let you do ช่างแม่งเป็นไรกูไม่สนใจชีวิตกู